หารวันนี้ ฉู่ฉี่ปลาทูสดกะทิสดพริกแกงใต้จ้า ทุกอย่างสดหมดเลย นั่นลูกค้าใส่งอบเดินมาแล้ว โอเค <laughs> เอาละ ก่อนอื่น เรามาล้างปลาให้สะอาดก่อน ปลาที่เราควักไส้ควักขี้ควักเหงือกมันออกแล้ว นะจ๊ะ อืม ปลาทู แต่มีสามตัวก็เลยต้องเรียกปลาทรี <laughs> อยากอยากอยาก นะ โอเค ล้างสะอาดแล้ว ผึ่งน้ำให้สะเด็ดก่อน เพื่อที่จะรอขั้นตอน ขั้นต่อไป นั่นก็คือ เอาไปฉู่ฉี่ <laughs> อืม มีหมาหอนด้วย <laughs> เอาละ ต่อไปเรามาดูกันว่าฉู่ฉี่ปลาทูนั้น มีเครื่องปรุงอะไรบ้าง แน่นอนละปลาทูสด นะกะทิสดสด แล้วก็พริกแกงใต้ที่แสนแซ่บ เอ่อเมื่อเช้าซื้อมาขีดหนึ่งนี่ผมใช้แค่ครึ่งขีด ไม่ต้องใช้เยอะแซ่บอยู่แล้วพริกแกงใต้เรา แล้วก็น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลก็ไม่ต้องเยอะครับเพราะว่ามันจะมีความหวานมันในกะทิสด ส่วนนี้ เพิ่มความสวยงาม นะพริกแกงใต้ก็หอมอยู่แล้ว ใบมะกรูดครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ดีตอนจบ แล้วก็เครื่องปรุงรสต่างๆนะ อขอเตือนว่าจะเติมอะไรต้องระวังเพราะว่าพริกแกงส่วนมากจะเค็มอยู่แล้วก็ค่อยเติมนะครับเพราะว่าถ้าเค็มแล้วมันจะแก้ไม่ได้เลยโอเค ต่อไปเราก็ไปที่กระทะกันเลยครับ โอเค กะทิแตกมันแล้วนะไปเลยครับเครื่องแกงอ่า ใส่ไปแล้ว แล้วก็คน คั่วเครื่องแกงให้หอมหอม อย่าลืม ตลอดการดำเนินการ ไฟอย่าแรงจ้ะ กลางๆถึง ถึงถึงถึงไม่กลาง <laughs> อืม คั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะจ๊ะ อืม โอเคไม่รอแล้วน้ำตาลเพราะเขามารอนานแล้วไปสิ ถือก็โอเค นะ โอเคหอมมากหอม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  อืมหยิบซอสก่อน ซอสไปนิดนึง โอเค เครื่องปรุง เติมตอนนี้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ปลาแล้วเราจะไป โดนตัวปลามากไม่ได้ เดี๋ยวปลามันเละเดี๋ยวจะไม่มีอะไรเคี้ยว จะไปเป็นฉู่ฉี่ข้าวต้มปลา <laughs> โอเค ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็คือปลาทู นะตะหลิวหลบหน่อย ตัวที่สามคือปลาทรี โอเค วันทูทรี มานอนเรียงกันอยู่แล้วอาบน้ำกะทิสด กับพริกแกงใต้ที่แสนหอม อ่า ปล่อยเขาก่อน น่าจะสัก เจ็ดนาที เนาะ เจ็ดนาทีพอ ไฟอย่าแรงไฟอย่าแรง อืม โอเคนะให้เขานอนเล่นก่อน เอาละหลังจากเอาปลาวันทูทีลงไปหมดแล้ว เติมกะทิให้เขาหน่อย อ่า โอเค เขาก็จะได้ชุ่มฉ่ำแล้ว อืม ปล่อยไว้ก่อน สัก ไม่ถึงเจ็ดนาทีอะ เดี๋ยวค่อยมากลับนะโอเค เอาละ เรามาดูกัน ว้าว อือหือ ใกล้ได้ที่แล้ว เดี๋ยวนะ ขอชิมนิดนึง อือหือ ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว พริกแกงเขาอร่อยมาก รสชาติเหมือนซื้อมาจากภัตตาคารระดับสูงสูง อือหือ เอาละสุกแล้ว เอาละเรียบร้อย ไปเลย ลงไปอยู่ในชามซะ อืม เนื้อนุ่มมาก บอกเลย ทั้งเครื่องแกงทั้งกะทิ หวานละมุนก็ไปในกระดูกปลาเนี่ย นี่ตักไป ไป อือหือ ในกระทะนี่ก็คลุกข้าวได้หนึ่งอิ่มนะเนี่ย <laughs> เป็นไง ในกระทะนี้ไม่ทิ้งนะครับ จะขูดมากเดี๋ยวจะไม่งาม <laughs> โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะหาว่าเรา ไม่มีความอ่อนหวานอารมณ์ไม่สุนทรี นี่ไง ราดกะทิลงไปนิดนึง นี่นี่นี่เยอะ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  อือหือ กะทินี่สุกแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะไม่งาม อืมใบมะกรูดเอาไปนิดนึง โอเค เห็นไหมฉู่ฉี่ปลาทรีเอ้ยปลาทูเรียบร้อย <laughs> เชิญทานได้ตามสบายจ้า